สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาเจอกับปุยอีกแล้วนะคะ วันนี้เอาเมนูง่ายๆมาฝากอีกแล้วค่ะ เมนู เส้นบุกผัดกะหล่ำนะคะนี่ค่ะเพื่อนๆ เป็นไงคะน่ากินไหมคะ ไปชมกันเลยค่ะ นี่ค่ะทุกคนวันนี้เราจะผัดเส้นบุกนะคะ ก็มีเส้นบุกนี่ค่ะ แล้วก็หมูนะคะแล้วก็กะหล่ำนะคะไข่นะคะ แล้วก็นี่ก็เป็นต้นหอมซอยนะคะผงปรุงรสแล้วก็ซีอิ๊วขาวนะคะ มีแค่นี้นะคะเดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะ มาลงมือทำกันเลยนะคะ เราก็ใส่น้ำมันนะคะตั้งกระทะใส่น้ำมันเอาไข่ลงไป ยีไข่นะคะลง นี่ค่ะเราก็ เอาไข่ที่เรา รวนไว้นี่ค่ะสุกแล้วเราก็ตัก เลยนะคะนี่ค่ะ เดี๋ยวเราค่อย มาใส่อีกทีนะคะ เราก็ใส่หมูลงไปเลยนะคะทุกคน หมูปุยหมักน้ำมันไว้นะคะเพื่อให้หมูนุ่ม ก็เราก็มาผัดหมูนะคะผัดหมูให้ สุกก่อนนะคะเพื่อนๆขออนุญาตผัดหมูให้สุกก่อนนะคะ นี่ค่ะทุกคนหมูก็เริ่มสุกปุยก็จะใส่กะหล่ำลงไปผัดเลยนะคะ พอใส่กะหล่ำเราก็จะใส่ซีอิ๊วขาวลงไปค่ะ ตามด้วยผงปรุงรสค่ะ รสชาติตามใจชอบนะคะทุกคน เราก็จะผัดกะหล่ำ ให้สุกก่อนนะคะแล้วเราก็ตามด้วยเส้นบุกค่ะ ผักกะหล่ำเริ่มสุกแล้วนะคะเราใส่เส้นบุกลงไปเลย ตามด้วยไข่ที่ เรา รวนพักไว้นะคะนี่ค่ะ นี่ค่ะก็เป็นผัดเส้นบุกนะคะ เส้นบุกผัดกะหล่ำ เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ นี่เดี๋ยว จะชิมรสชาตินิดนึง ใช้ได้ค่ะ ใส่ต้นหอมเลยนะคะทุกคน ผัดเส้นบุก กะหล่ำของเราก็ เสร็จแล้วเรียบร้อยค่ะทุกคน เส้นบุกผัดกะหล่ำกะหล่ำผัดเส้นบุก หรือว่าผัดเส้นบุกกะหล่ำก็เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะทุกคน สำหรับคลิปนี้ปุยก็ ฝากไว้แค่นี้ค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน